ดาวที่เกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่องค์พฤหัสอีกองค์หนึ่ง
อืม
ถ้าพฤหัสถอยหลังปั๊บเนี่ยระวังเลยถ้าเราสัญญากับใครหรือเขาให้สัญญากับเราว่าจะคืนเงินให้เราเนี่ย
อืม
พอพฤหัสพักเนี่ยเขาเท
ค่ะ
กับศุกร์พักเนี่ยเขาจะเท
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพฤหัสกับศุกร์เนี่ยมันพฤหัสเนี่ยมันจะช้ากว่าศุกร์นะคะศุกร์เนี่ย9 เดือนมันพักทีนึงแต่พฤหัสเนี่ยนานนะคะ
อืม
ดาวพฤหัสเนี่ยจะพักเนี่ยทุก1 ปี 4 เดือน
ค่ะ
ปีหนึ่งนะคะ1 ปี 4 เดือนนะคะก็จะพักครั้งหนึ่งแล้วก็พักครั้งหนึ่งนานเลยเพราะดาวมันเคลื่อนที่ช้าพฤหัสพักทีเนี่ย4 เดือนต้องระวังเพราะฉะนั้นการทำสัญญาหรือการดีลกันด้วยเรื่องเงินก้อนใหญ่
อืม
ต้องอย่าทำตอนพฤหัสพักพฤหัสจะเริ่มแล้วนะ จะเริ่มแล้วนะ
อืมค่ะ
อันนี้อ่ะฟังดีๆนะคะพฤหัสเขาจะเริ่มถอยหลังแล้วข้ามราศีด้วยนะคือไม่ใช่ถอยหลังในราศีนะคือข้ามราศีมาอันนี้หนักกว่าที่อยู่ในราศี ใช่ไหมคะตอนนี้พฤหัสอยู่ที่ราศีมิถุนใช่ไหมคะเขาจะข้ามมาที่ราศีกรกฎ
อืม
นะคะในวันที่5 ตุลาคม
ค่ะ
5 ตุลาคมนะ5 ตุลาคมแล้วก็ยาวเลยทีเนี้ย
อืม
เพราะมัน4 เดือนไงระยะของเขามันยาวเพราะมันช้ามันก็จะยาวไปอะไรอ่ะตุลาพฤศจิกาธันวามกราโน่นโน่นเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะมีเรื่องของการตกลงในภาวะทางการเงินก้อนใหญ่
อืม ค่ะ อืม
วงเล็บนะพฤหัสแทนเงินก้อนใหญ่หมายถึงว่าจะดีลกันด้วยเรื่องของธุรกิจด้วยเงินก้อนใหญ่จะคืนก็คืนให้มันก่อน วันที่5 ตุลานะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะยากแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้คืน
เดี๋ยวมันจะไม่ได้คืนมันจะเปลี่ยนไปไงนะคะมันจะเปลี่ยนไปนะคะแล้วการลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ก็ต้องระวังอย่าไปทำในช่วงนั้น
อืม ค่ะ อืม
มันจะไม่เกิดผลดี นะคะมันจะมีจุดบกพร่องนะคะแล้วพอมาแก้คืนอ่ะมันจะแก้ยากแล้วมันก็จะมักจะมีเรื่องนะเท่าที่ครูเห็นประสบการณ์มาเนี่ย
อืม ค่ะ จากสถิติ
สถิติเนี่ยมันจะบอกเลยว่า
อืม
ทุกคนจะมีปัญหาเลยว่าอุ้ยหนูจะทำงานตอนนี้หนูจะเข้าหาผู้ใหญ่ตอนนี้
อืม
ครูบอกหนูอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวให้มันเลยไปก่อนลูกหรือว่าถ้ามีทางอื่นเนี่ยก็ชะลอไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ผมไม่รีบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะมันมาเสียหายแน่นอน
อืม
มันจะได้ผลไม่เต็มที่
โอ้ถ้าพูดถึงในภาพกว้างๆเรื่องการลงทุนการซื้อขายการเซ็นสัญญาช่วงนี้ภาพเศรษฐกิจก็จะนิ่งๆไปเลย
อืม ค่ะ นิ่งๆไปเลย
เพราะหากคนรู้เรื่องโหราศาสตร์หรือจริงๆมันก็จะถูกวาระ
ก็อย่าไป ทุรนทุรายทำบางคนมันไม่จับผิดจังหวะไงบางคนลงทุนในช่วงที่ดาวพฤหัสพักเนี่ยโอ้โห
เออ ค่ะ
ครูจะย้อนกลับไปดูว่าทำไมธุรกิจถึงไปไม่ได้หรือว่ามันเสียหาย
<chuckles> ค่ะ อืม
ครูจะดูว่าหนูเริ่มทำเนี่ยตอนไหนครูจะดูย้อนกลับไปเลย
ค่ะ
อ๋อหนูเริ่มตอนนี้นะเพราะฉะนั้นมันยากแล้วล่ะลูก
อืม โอ
เพราะไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันสำคัญที่สุด
้ ค่ะ
ในการที่จะทำอะไรเนี่ยครูจะพูดเสมอเลยว่าถ้าสมมติว่าหนูจะทำอะไรจะลงทุนจะเปิดกิจการจะทำเรื่องที่เกี่ยวมีความสำคัญกับชีวิตเราเนี่ยดาวพฤหัสต้องดีดีหมายถึงว่า1โคจรในภพที่ดีของเรา
อืม ค่ะ
อันดับที่1นะคะอันนี้ต้องเรียนเนาะภพที่ดีมีอะไรบ้างพฤหัสต้องอยู่ในภพที่ดี
อืม
ในดาวจรต้องดีและถ้าพื้นของเราดีด้วยมันจะสนับสนุนดีมากๆ2
ค่ะ